หนึ่งเลยกลุ่มหนึ่งเขาก็จะน้อยใจเอ๊ะอะไร นี่ครั้งแรกจะมาตอบครั้งแรกในกลุ่มไหน เอาแต่แค่กลุ่มก่อนนะ กลุ่มสี่ กลุ่มสี่คงจะแน่คงจะแน่โอ้โหคงไม่มีผู้เฒ่าเลยนี่เอามีโอ้โห กลุ่มสี่ โอ้โหสาว กลุ่มสี่ นี่ กลุ่มสี่เนี่ย จะต้องมีเบอร์ของตัวเองดูท่านนะที่ติดไว้ให้ดีนะแต่นี่จะต้องออกมา เป็นไงดี <laughs> รุ่นล่างกันยังไงกันบ้าง <laughs> นี่นะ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  โอ้ นี่ศิษย์เก่าที่เก่าแล้วเนี่ย มีไม่ ให้เขาจับเอง มานั่งนานความรู้เพิ่มความรู้เพิ่มความรู้ โยมเดี๋ยวได้สัมภาษณ์ก่อนหน้าไปโน่น โยมบ้านอยู่ที่ไหนก็ได้เราคุยก็ฟังแนะนำตัวให้เขารู้จักไม่ยังไงเลยแต่รู้จักกันนะที่เราไม่เคยไม่ได้ทักกันไม่รู้จักกันก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนเป็นยังไง
ดิฉันอนงพิลานะคะ บ้านอยู่ลพบุรีค่ะ เมื่อก่อนก็ทำงานอยู่ที่
ฮะ อยู่ลพบุรี
ค่ะ
อยู่ลพบุรี
อำเภอบ้านหมี่นะคะ
เปิดมี
เมื่อก่อนก็ทำงานอยู่ที่แถวพระประแดงอะค่ะ ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็มาอยู่วัดได้5 ปีแล้วค่ะ
อ๋อใครแนะนำให้รู้จักหลวงพ่อเนี่ย
เมื่อก่อนก็คือไปเป่ายามาเป่ายันนะคะ
อ๋อ
มาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแล้วค่ะ
โยมมาเป่ายันแล้วหลวงพ่อเป่า
อ๋อ มาทำพิธีเป่าค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้มาเป่าเองนะคะ
ใช่แต่ ถามดูหมายบอกมาเป่ายันเราก็ต้องมาเป่าเองด้วยไม่รู้ ไม่ใช่ก็คุยให้มันคลายหน่อยไง มันจะได้ไม่นั่นไฟอะไรต่อไปนี้เราก็จะถามถาม ค่อยถามแบบคุยกันความรู้โยมก็ได้ ฟังไปด้วย
คำถามนี้ก็ เป็น ช่วงคำถามเมื่อตีสี่
อ๋อตีสี่อ๋อ ข้อสอบของคนนี้เขาทำ
ช่วงคำถามเมื่อตีสี่ ก็เกี่ยวกับเรื่องว่า ประสบการณ์ของหลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องของ อสุภะ เรื่องของกระดูก นะว่า ตอนที่หลวงพ่อมีประสบการณ์ตอนนั้นเนี่ย มีปัญหาเรื่อง อสุภะ
ค่ะ
ถามว่า ใครเป็นผู้แก้อารมณ์เรื่อง อสุภะเรื่องกระดูกให้หลวงพ่อและแก้อย่างไร
ก็เรื่องกระดูกใช่ไหม พอมาก็เอาไปเผาแต่ก็ว่า
เออ ได้ยังไงครับเมื่อก่อน ไม่ทราบว่าถูกป่ะ มีผู้หญิง
เอาแล้วบอกให้เพื่อนฟังเลย
เหมือนกับว่ามีผู้หญิงเข้ามาช่วงนั้น
เออไม่ไกลๆนะ
นั่นแหละเจาะใกล้ๆปากนะจ๊ะโยม
ฮัลโหล
ดัน
ดันขึ้นนะ
ขึ้น
ดังไหมคะ
ดันขึ้นดันขึ้น
ดันขึ้น
มีผู้หญิงเข้ามาใช่ไหมคะ คือเหมือนกับว่าเข้ามา เหมือนจะลองทำทุกอย่างอะค่ะให้ประมาณเหมือนจะให้หลวงพ่อสึกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทำ
ท่านก็พิจารณาเรื่อง เหมือนกับ
ของกระดูกก็เหมือนกันหมดนะ
เหมือน หลวงปู่ปานค่ะ
บานท่านมาเลย
ท่านไปเรียนถามหลวงปู่ปานอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะถามไงว่า หนึ่งคำถามคือใครเป็นผู้แก้อารมณ์ให้และแก้สอนวิธีแก้สอนอย่างไร
ตอบว่าหลวงปู่ปานค่ะ
ถูกไหมโยม ถูกหนึ่งส่วนต่อไปหลวงปู่ปานสอนให้แก้อย่างไร
แค่เหมือนกับ พิจารณารู้ลมเข้าหายใจเข้าออก แล้วก็ให้พิจารณาอสุภะนี่ค่ะ
กระดูกเป็นอสุภะว่าไม่สวยไม่งาม
จะมีการลองเกิดขึ้นงั้น สิ่งที่เข้ามาลองสิ่งที่เข้ามาเป็นศัตรูต่อต้านกับอารมณ์ของ ธรรมะที่เรากำลังดำเนินเรื่องอสุภะเนี่ยคืออะไร
อ๋อ โอ้มันเป็นกระดูกอย่างนั้นใช่ไหมเขามาแล้วศัตรูของมันคืออะไร ก็คงเป็นผีเนี่ย
คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนปฏิบัติกับหลวงพ่อใหม่ๆอ่ะ จะเห็นสามีนะเป็นกระดูกทั้งนั้น ก็เลย แต่อยู่ๆก็ จะเห็นเป็นภาพ คนสวยคนหล่อเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้เราปฏิบัติของตัวเราเองไงใช่ไหม มันเกิดเป็นคนสวยคนหล่อมา ไม่ใช่ว่า สามีไปมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
แต่ช่วงนั้นค่ะก็เลย ก็มีความรู้สึกว่าก็ลำบากใจตอนครองเรือนนะคะ ทีนี้พอมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็บังเอิญพูดขึ้นเรื่องนี้ค่ะ ว่า ทางโลกนะก็อย่าให้ช้ำทางธรรมก็อย่าให้เสื่อมเรามีหน้าที่อะไรก็ปฏิบัติ
ช่วง3 ทุ่ม
ครับขอบคุณครับ
เราประมาณผมออกข้อสอบเอง โอ้ นี่ คือ หลวงพ่อท่าน สอนอานาปาเนี่ย อานาปาใน9มนต์เนี่ยมนต์เมื่อคืนเนี่ยก็เรื่องสกิทาคามีใช่ไหม ก็อารมณ์พระอริยเจ้า อารมณ์พระอริยเจ้าเนี่ยมันก็ มีอะไรมีพระโสดาบันสกิทาคานาคาอรหันต์ นี่เป็นต้นแต่ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันยังไม่ใช่ว่า มันจะบรรลุเลยแล้วมันก็อยู่ในสังคม รวมๆกันอย่างเงี้ย ถ้าใครบรรลุเขาก็เย็นไปอะไรไป ถ้าสังคมมันก็มี เหมือนกัน ที่เราปฏิบัติที่อยู่เนี่ยเรากำลังนั่งกรรมฐานอยู่เนี่ยบางทีตัวเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้พิจารณาตัวเอง มีแต่พิจารณาคนอื่นอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็ถือว่าผิด ไฟมันแก้ที่ตัวเอง มันไม่ได้แก้ที่คนอื่นหรอกแต่นี่มีคนจำพวกมี หลวงพ่อท่านก็ตำหนิมาว่า ไอ้คนที่มีนิสัยจับปลายรูดเนี่ย จับอะไรปลายรูด จับปลายรูดมันคนนิสัยยังไง มันนิสัยไม่เคย ฮะ เขาถามเนี่ย
โอ้โห เป็นเรื่องของ หลวงพ่อเทศเนี่ย3 ทุ่มนะฮะ ท่านเทศเยอะมากเลย เทศเรื่องพระสกิทาคามีมรรค ก่อนนี้ท่านก็เน้นท่านก็เท้าความพระโสดาบัน อารมณ์พระโสดาบันคือมีถึงความตายเป็นอารมณ์ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความจริงใจ มีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ นะ พระโสดาบันจะไม่สงสัยในคำสอนพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยึดศีลเป็นมั่นคง มีลูกมีเมียได้แต่ไม่ผิด คือไม่มีคนอื่นนะ ทำมาหากินยังมีความอยากแต่ก็ไม่ผิดศีล นะครับ อันนี้คือพระโสดาบัน พอพระสกิทาคามีมาก็บรรเทาความโลภความโกรธความหลงทุกอย่าง นะครับ จริงๆที่สี่นี่ผมก็ได้เกือบทั้งหมดแล้วเนี่ย แต่มาถามตัวนี้เนี่ย
ไอ้พวกกลุ่มสามกลุ่มสองใจหายว่า
ให้เขียนเนี่ยเขียนได้หมดเลย นะเขียนได้ทุกข้อเลยเนี่ยมาถามตัวนี้ อะไรรูด
คนที่ว่า
จับปลายรูดเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะ เป็นคนที่จดจ่อไม่เอาจริงเอาจัง ยังมีความประมาทในการดำเนินชีวิต คิดว่าชาตินี้ฉันไม่ตาย หลวงพ่อเทศตลอดเลยว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง ไม่ให้ประมาทในการดำเนินชีวิต นะพวกเราเนี่ยมาอยู่มาช่วยงานวัด นะเมื่อคืนหลวงพ่อเทศว่าคนที่มาช่วยงานศูนย์ นะ ออกสตังค์มาเอง ค่าอาหารเอง ค่ารถค่าลา ซื้อข้าวซื้อของมาร่วม ปฏิปทาคล้ายๆพระอริยเจ้า อย่างนี้ไม่ใช่รูด พอได้ไหมครับพอได้ไหม
อยากจะถามสมาชิกว่า
นี่ก็
ถูกหรือไม่ ถูกทำไมอ่อยจังล่ะ
เอาละ
ถูกทำไมอ่อยจังล่ะ
นี่เราพวกกันแต่ว่า แต่ให้ตอบอีกทีนะอีกทีแล้วนี่ ผิด
ผิด นิสัยจับปลายรูดยังไม่ถูก ในกลุ่มของรองประสาท
เดี๋ยว
มีใครจะช่วยเข้ามาอีกบ้าง ในคำตอบซึ่งยังไม่ใช่ตรงนี้
เอาว่าช่วยแล้วไม่ถูกเนี่ย
ต้องเลยครับ
ไปสองฝั่งเลยนะ
นิสัยจับปลายรูดหลวงพ่อในหนังสือมี อ้าวสมาชิกหรือว่า
หรือจะจับฉลาก
มาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ตัวช่วยมีน้องเมย์ตัวช่วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าตอบผิดนี่สองฝากข้างเลยนะ ถ้าตอบถูกก็ถือว่าหยวนกันไปนะ ถ้าตอบผิดก็สองฝากทาง
แนะนำนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อทานวลัยอินทร์นะคะ ชื่อเมย์ค่ะ เข้ามาที่วัดท่าสูงได้เพราะว่า ฝันถึงหลวงพ่อนะคะ แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงพ่อ
มั่นใจนะอ้าวนิสัยจับปลายรูดที่หลวงพ่อท่าน คืออะไร
คือ คำนี้เมื่อคืนนี้หนูไม่ได้ยินนะคะ แต่ว่า หนูคิดว่ามันมีจุดหนึ่งนิสัยจะไปรุ่นเนี่ย หนูเดาว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดี ก็คือ คนที่ คนละหลวงพ่อจะสอนเสมอว่าให้พิจารณาตัวเอง อย่าไปเพ่งความผิดของผู้อื่น หรือว่าคอยตำหนิติเตียนผู้อื่น คนที่ยังว่าคนอื่นอยู่เนี่ย ก็คือความเลวมันสำลักออกทางปาก ก็คือเหมือนกับว่าแสดงว่าเรายังเลวอยู่มาก ถ้าเราว่าคนอื่น แล้วก็คอยตำหนิติเตียนผู้อื่น แทนที่จะมาดูตัวเอง แต่รักษาทำเป็นแบบภายนอกแบบ เหมือนกับว่ามือถือสากบาตรถือศีลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ทำว่าตัวเองเนี่ย มีให้ทาน
เป็น
ทำเป็นถือศีล
เออ
ทำเป็นแบบว่าฉันเนี่ยเป็นคนดีนะ แต่จริงๆแล้วพอนั่นก็ยังว่าคนอื่นอยู่
อืม
ยังมีจิตที่แบบว่า อาจจะแบบ
อิจฉา
ประทุษร้ายคนอื่นด้วยกายวาจาใจอะไรเงี้ย แต่ว่าภายนอกก็ดูแบบ เป็นคนดีดูไม่รู้ ก็คือแบบว่า ก็น่าจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
ยังไง
ถูกไหม
นี่เรา มาตอบกันเองเนี่ยบางทีมันก็เถียงกันเนาะ เอาของหลวงพ่อมาเป็นบรรทัดฐาน ที่นำมาพูดนี้เพราะว่าสงสัยว่าคนในกลุ่มของเราบางคน จะมีนิสัยประเภท เพียงแต่สักแต่ว่าจับปลายรูด คอยตำหนิติเตียนคนอื่น แต่ตนเองไม่มีความดี คนที่ชอบตำหนิ คนอื่นนะแสดงว่าจิตใจมันเลวจัด ถ้าใจของเราไม่เลวมันก็ไม่อยากตำหนิใคร ทีนี้ บางประการสักแต่เพียงว่าทำสีหลอกชาวบ้านเขา ทำเหมือนว่าฉันนี่เป็นนักปราชญ์ เป็นคนดีมีความรู้ มีการบรรลุธรรมมรรคผล แต่จิตใจของตนยังประกอบไปด้วยความเลวทราม แม้แต่เคารพพระรัตนตรัยก็ยังไม่มี นี่จุดนี้เป็นจุดสำคัญ คือจุดบอดสำหรับบุคคลที่เกิดมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราได้ฟังคำสอนกันทุกๆวัน วันละหลายเวลา แต่จิตของเรายังไม่บรรเทาความละ ในระหว่างเพศไม่บรรเทาความโลภไม่บรรเทาความโกรธ ไม่บรรเทาความหลงแสดงว่าเราเป็นอาภัพพบุคคล หาความดีไม่ได้ ที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการ
อันนี้3 ทุ่มที่ท่านเจ้าคุณตั้ง
คือ เมื่อกี้ก็คุยกันว่า เราเจริญพระกรรมฐานเนี่ยจิตใจคนเราบางทีมันก็ เขาเรียกว่าภาษาพระเขาเรียกจริต บางทีมันก็ เซ็งจังเลยอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่สดชื่นไปเลย บางทีก็นั่งไปก็นึก คนนั้นมันมองตาขวางกู นี่ ถ้ามันขวางที่กูด่าทันทีเลยนะตอนนี้ ไฟก็เริ่มลุกขึ้นมาในใจแล้วโทสะมันก็เริ่มเข้ามา ปรุงแต่งไปเรื่อยอะไรเงี้ย ที่คนเราเนี่ยจิตมันไม่ใช่อยู่ในอารมณ์เดียวมันเคลื่อนไปเรื่อย มันก็เคลื่อนไปเรื่อยที่เหมือนเมื่อสักครู่ว่า ปวดหัวต้องกิน พาราแก้ปวดหัว กินแก้ปวดท้องปวดอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ต้องแก้แต่นี้คนเราเนี่ย เมื่อมันเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมาบางทีเรา พระอรหันต์นั้นที่ท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ย คนมันมาด่าข้างนอกเลย จิตท่านคุมท่านอยู่อะมันเห็นอยู่ข้างนอกมันไม่เข้ามาทำร้ายใจท่านนะ มันก็ไม่ท่านก็ไม่ได้โกรธโอ้คนมันมีกรรมมันกำลังบ้าอยู่มันจิตใจท่านไม่กระเพื่อมนะท่านเห็นธรรมชาติเห็นกรรมของเขา มันมีมารมันมีบุญมันมีบาปของมันมาอย่างนั้นท่านก็ไม่โกรธได้แต่เราเนี่ยอยู่ข้างนอกไม่เห็นตัวเนี่ยเขาบอกฝากมานี่ปี๊ดไปหาเขาเลยนะ ถ้ามีความโกรธเนี่ย จะต้องแก้ด้วยอะไร แก้ด้วยกาแฟก็ไม่หายนะ นี่ข้อที่หนึ่งนะมีหลายข้อนะตอนรีบตอบนะ จะรอดไหมเนี่ยโยม ที่มันนั่งอื้ออยู่เนี่ย ตอบเลย โกรธเราจะแก้ด้วยอะไร
อะไรแก้ความโกรธตอบเลย
เออ ถ้าที่จริงผมว่ามีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเราอาจจะ
เอาตามพุทธเจ้านะไม่ตามใจเองไม่ได้นะ
ได้ได้ได้ตามหลวงพ่อครับ เออ อาจจะใช้อานาปานุสติก็ได้ครับก็
อีนี้ผิดเลยแกนี่หนึ่งแล้ว
เอาเหรอ
แนนมาที่เขารู้นะ
ส่งมา ผมวิหารสี่ครับ
พรหมวิหารสี่หนึ่ง
มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
แล้วอะไรอีก
หมดแล้วครับสี่
โอ้โหมันไม่หมดเลยไม่หมดมีอีก กูว่าไม่รอดแน่
แต่ตอนแรกผมจะพูดอาณากกสิณ แต่หลวงพ่อบอกผิดก็เลย
อนาผิดอนาปาผิด
ใช้กสิณใช้กสิณ
คือคนเราเนี่ยเวลามันโง่หรือมันหลงอะไรอยู่เนี่ย หรือคนที่ลังเลไปช้อปปิ้งเดินมา3 ชั่วโมงไม่ได้สักชิ้นหนึ่งเนี่ย ตัดสินใจยาก โลเลโลเลคนอย่างนี้โลเลต้องใช้อนาปา หลง โง่โง่เนี่ยต้องใช้อนาปานุสติอนาปาคืออะไรโยมทำไง นับเลย รู้ลมหายใจเข้าออก ทำให้ถึงสมาธิก็ มันจะเป็นคนตัดสินใจไวตรง แล้วก็แก้ความหลงได้หลงก็คือโง่นี่แหละ